ครับก็มีบ่อตกปลาแห่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากชวนให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับเพราะว่าบ่อนี้มีบรรยากาศเหมือนพาเราไปนั่งตกด้วยคันไม้ไผ่ในสงในสวนอย่างเงี้ยนะครับน่าสนอกสนใจเป็นทีเดียวนะครับชื่อบ่อนี้ก็ชื่อว่าบ่อบ้านสวนฟิชชิ่งครับ ในเขตประเวศใกล้ๆถนนเฉลิมพระเกียรติ ก็มีบ่อตกปลานิลนะครับ ซึ่งก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็สนุกสนาน Angler Recommend วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักครับ ตอนนี้ผมอยู่กับบังหากสวัสดีครับบังหากครับ
ครับสวัสดีครับพี่บิ๊ก
ก็ได้ยินได้ฟังเสียงมาว่ามีบ่อตกปลานิลก็เลยวิ่งเข้ามาหาที่นี่
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งบังหากก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับถ้าเป็นมือเหยื่อปลอมก็จะได้เจอเจอตามงานเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะไปตามงานแข่งนะ
ครับผม
แล้วเอางี้คุยเรื่องบ่อก่อนชื่อบ่อคือ
บ้านสวนฟิชชิ่งครับ
บ้านสวนฟิชชิ่ง นะครับเปิดมานานยัง
สักระยะหนึ่งได้แล้วครับก่อนหน้านี้ก็เป็นบ่อตกปลานิลธรรมดาลูกค้ามาขอตกขอตก
อ๋อคือเป็นบ่อเลี้ยงปลาเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีคนมาขอตก
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยเอามันเป็นกิจจลักษณะซะเลย
ประมาณนั้นครับ
อืม ลูกค้าเยอะไหม
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมเรียกว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็
ส่วนมากเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเต็มอยู่เหมือนกันนะ
นั่งกัน
วันธรรมดาก็มีปะปลายปะปลายอยู่
อืม ผมดูบรรยากาศเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่า
อืม
เหมือนอะไรดีอะเหมือน เหมือนเราไปเที่ยวสวนตอนเด็กๆอะ
ใช่ครับใช่
มีผลไม้มีปลาให้ตกมี ปลาหมอปลานิลแต่ที่นี่นี่ปลานิลนะครับ ใหญ่ด้วย ไซส์เอามาลงไซส์ขนาดไหน
เก้าถึง ถึงโลหนึ่งอะครับ
อ๋อเป็นเป็นไซส์
เป็นปลาไซส์ครับ
คัดมาแล้ว
คัดแล้วครับ
เก้าขีดถึงโลนึงบางทีก็ทะลุโล
ครับผม
ใหญ่ที่สุดสถิติที่ได้
คือสองโลมีครับ
สองโล มันไม่เล็กเลยนะบัง
มีครับมีมีเป็นเป็นปลาเก่าอะครับ
อ๋อตั้งแต่สมัยที่เราเลี้ยงไว้เดิมโน่น
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้สนนราคาเขาเป็นยังไง
อืมช่างออกนี่โลละหกสิบบาทครับค่าคันนี่ก็สามสิบครับ
มาตกเล่นๆสามสิบบาท
ครับผม
แล้วถ้าไม่เอาปลาก็อย่าขังนะครับปล่อยไปเลยไม่ว่า
ครับผม
นะครับ แต่ถ้าจะซื้อกลับก็โลละ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนี่ก็ถูกกว่าตลาดนะ <laughs> คิดราคานั้นเหรอ ถูกกว่าตลาดนะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
โอ้เอาอย่างนี้คือมาตกปลาได้สนุกจะซื้อปลากลับบ้านก็ซื้อ มีเหยื่อขายไหม
มีครับมี
มันกินอะไรที่นี่
อืมส่วนมากก็กินทั่วไปนะครับเป็นพวกรำขนมปัง
ขนมปังลำ อืม วันหลังนี่ผมมีเหยื่อจ้าบมาแนะนำ
ครับผม
ไว้ต้องลองเอาเหยื่อจ้าบมาตกดูนะครับ แต่ว่าอย่างนี้ กติกา
กติกาครับ
กติกาเป็นยังไง สากลทั่วไปของบ่อตกปลา
สากลทั่วไปครับของบ่อตกปลาครับ
คือห้ามเบ็ดนรก
ครับผม
ห้ามมีอะไรอีก
เบ็ดสามทางครับ
ห้ามเบ็ดสามทาง ห้ามเบ็ดนรก
เบ็ดตะกร้อตะกร้อตะไคร่ครับ
ตะกร้อตาข่าย ตะกร้อตาข่ายนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลานิลมันจะติดนะครับ
ครับผม
เราไม่ได้หวงปลานะครับ อยากให้ได้เยอะๆ แต่ว่าอยากให้สนุกในรูปแบบของเกมนะครับ ของกีฬา
อืมอีกสักพักหนึ่งคงต้องเขียนกติกาให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ย อย่างนี้ วันหลังเนี่ยลูกค้าดูเนี่ยอยากมาแล้ว
เชิญเลยครับ
กับตำแหน่งแห่งที่เอาพูดแบบเป็นกิจจลักษณะเลย ตำแหน่งแห่งที่มันอยู่ตรงไหนยังไง
ซอยเจ็ดสิบทับหนึ่งครับ
เฉลิมพระเกียรติตัดใหม่ ถนนนี้ยังไม่มีชื่อ ยังยังดูเหมือนจะปิดอยู่ จากถนนเฉลิมพระเกียรติเข้ามาคุณจะเจออยู่โค้งหนึ่ง โค้งใหญ่ๆเลย ยังทำเหมือนเสร็จยังอ่ะ มันเสร็จแล้วเนอะ
ใกล้จะเปิดแล้วครับช่วงนี้เปิดเปิดวันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ๋อเหลือ เหลือแค่ตรวจรอส่งมอบก็ส่งนะครับมันเป็นถนนตัดใหม่ของเฉลิมพระเกียรติ
ประมาณนั้นครับ
คุณวิ่งทะลุเข้ามาเลยจากถนนเฉลิมพระเกียรติเนี่ย คุณเข้ามาแล้วคุณสังเกตทางขวามือ ตึกเขียนว่าอะไรนะ
มัน
เครื่องไฟฟ้า
อุปกรณ์
ก่อสร้าง
ก่อสร้างครับ
เขียนขายก่อสร้างเครื่องไฟฟ้า คุณเข้ามา ในซอยนั้นมีป้ายอยู่ ป้ายเขียนว่าบ้านสวนฟิชชิ่ง
ครับผม
จาก ปากซอยที่มีร้านก่อสร้างนั่นน่ะ ประมาณสักกิโลครึ่ง ราวๆนั้น
ครับผม
นะวิ่งเข้ามา ช่วงนี้ถนนอาจจะขรุขระหน่อย แต่ก็บาง
อยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่ครับ
กำลังมีการปรับปรุง
ครับผม
นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะ หลังจากเทปนี้ออกไปเนี่ย ผมคิดว่าถนนมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้ามาไม่ถูกโทรถามได้ไหม
โทรได้เลยครับ
เบอร์
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
แปดแปดสามแปดครับ
แปดแปดสามแปด
เก้าเจ็ดสี่ครับ
เก้าเจ็ดสี่ นะครับ โทรมานี่หาบังหากนะครับ แล้วถามตำแหน่งแห่งที่ให้ดีนะครับ แล้วมาสนุกกันครับที่นี่ อาบังอย่างนี้ก็คือปลานิลลงเรื่อยๆ
ลงเรื่อยๆครับ ส่วนมากผมที่ปลาออกผมจะเช็ค
ลงลงลงทีละเท่าไหร่
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยครับ
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยไม่ใช่ตัวนะกิโลนะ
กิโลครับปลาเก่ามันก็มีอยู่ครับ
นี่ลงคือพ้นครึ่งตันทุกครั้งเลย
ครับผมอยาก
ก็แสดงว่าอยู่ในนี้เป็นตัน
คือว่าอยากให้ลูกค้าสนุกอะครับมาก็อยากให้ได้ปลากลับบ้านนะครับ
อ่าแต่เป็นหัวใจของคนตกปลาเป็นหัวใจของคนทำบ่อ อยากให้ใครมาก็ได้สนุกเอาอย่างนี้ผมมาแล้ว
ครับผม
ผมขอไปสนุกนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยววันนี้บางตกเป็นเพื่อนผมนะ
พี่บิ๊ก ได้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 
อ่าเดี๋ยวเราไปตกปลากัน
บ่อบ้านสวนกินดีจริงๆเลยนะครับปลาไซส์นี้ มีอีกเยอะนะครับในบ่อ
บ้านสวนฟิชชิ่งปลากินสนุกจริงๆครับ
ก็อย่างเงี้ยครับเป็นบรรยากาศบ้านสวนมีเสียงนกดูว่าว มีเพื่อนฝูงมานะครับ ก็ทักทายกัน อารมณ์ก็ ชวนให้นึกถึงเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก นั่งริมตลิ่งตกปลาหมอปลาช่อนไปบ้างนะบังนะ บังสามารถสร้างบรรยากาศอย่างนี้ขึ้นมาได้และที่สำคัญนะครับ ปลาลงเรื่อยๆนะบัง
ลงเรื่อยๆครับ
อย่างเนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อสักช่วงปีใหม่ก็เจ็ดร้อยกิโลนะครับไม่ได้ลงน้อยๆนะแล้วก็ตอบสนองดีครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือแล้วครับวัดได้ไม่ได้อย่างวันนี้ยังวัดไม่เป็นสกอร์เท่าไหร่ ปลาคางครับปลาคราว เข้าคางครับอย่างนี้ ฟาวเห็นเห็น แล้วข้างหลังผมนี่อะไรครับบัง
บ่อปลากระพงครับ
จะทำปลากระพงด้วย
ครับผม
ลงทุนอีกแล้ว
ก็อาจจะลองขำๆดูครับ
ลองขำๆอ่าบ่อปลากระพงเพราะว่าบังหากเนี่ยแกเป็นคนชอบตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเกมที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าถึง คาดว่าเวลาสักเมื่อไหร่
กุมภาครับ
กุมภามีนาเนี่ยประมาณเนี่ย
กลางกลางกุมภามีนาครับ
นะครับก็คือว่าจะได้ มี meeting เปิดตัว
ใช่ครับใช่ใช่
นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะทำยังไง จะทำรูปแบบไหนนะครับแล้วหน้าตาบ่อนี้เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร อันนั้นคุณต้องมาคอยติดตามบ้านสวนฟิชชิ่งครับฝากเอาไว้นะครับบ้านสวนฟิชชิ่งแล้วเราจะมาดูเมื่อที่นี่เสร็จอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเชิญเลยครับ
ก็ตอนแรกก็คืออารมณ์ประมาณว่าอยากตกปลานิลนะครับ ปลาเก็ตอะไรประมาณนี้ครับก็ เพื่อนก็แนะนำนะครับว่าแถวอ่อนนุชนี่ก็มีบ่อตกปลาเก็ตนะครับก็ ผมก็มาตามที่แนะนำนะครับก็เข้ามาตามซอย เจ็ดสิบทับหนึ่งเนี่ยครับมาเรื่อยๆก่อนที่ไปตกก็คือมันต้องออกไปตามชานเมืองครับประมาณนี้ครับก็เลย พอดีเพื่อนแนะนำว่ามันมีบ่ออยู่แถวอ่อนนุชประมาณนี้ครับ ก็ประทับใจบรรยากาศนะครับดูมันเป็นเหมือน เหมือนเหมือนสวนเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ บรรยากาศแบบ ท้องไร่ท้องนาอะไรประมาณนี้ครับชนบทดีครับครับก็ เข้ามาที่นี่มาเห็นก็ประมาณอารมณ์ว่าเหมือนกลับไปเมื่อตอนเด็กๆครับมีท้องไร่ท้องนามีท้องร่องนะครับมีเป็นสวน พวกผลไม้นะครับอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับก็ เหมือนได้ย้อนกลับไปใน เด็กๆนะครับตามพวกพ่อพวก ลุงไปปักเบ็ดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไซส์ก็โอเคเลยครับกำลังเขาเรียกว่าไซส์มาตรฐานกำลังทอดประมาณโลนึงนะครับ ก็ตกสนุกดีครับ กินเรื่อยๆครับ มาตามป้ายนะครับมันจะมีป้ายบอกแล้วก็พร้อมเบอร์โทรของบังแกนะครับผมก็ถ้ามาไม่ถูกก็โทรตามเบอร์ที่บังกันลงมาที่ป้ายก็ได้ครับ
ถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้นะครับบ้านสวนฟิชชิ่งติดต่อเข้าไปเลยครับบังหากครับ อยู่ใกล้ๆนะครับแถวแถวถนนเฉลิมพระเกียรติไม่ใกล้ไม่ไกลครับคุณสามารถไปได้ผมเชื่อว่าคุณจะประทับใจครับ